สำหรับการแยกนะครับตัวประกอบพหุนามนะครับ ก็ นอกจากนะครับเราแยกโดยวิธีการใช้สูตรแล้วนะครับ ก็จะมีวิธีการแยก นะพหุนาม นะเป็นตัวประกอบพหุนามอีก 2 รูปแบบด้วยกันก็คือเรื่องของการดึงตัวร่วม แล้วก็แยก factor นะครับ ซึ่งอันนี้ก็สำคัญแล้วก็จำเป็นมากเพราะว่า บางตัวนั้นไม่สามารถที่จะแยกตามสูตรได้ เราก็ต้องใช้การดึงตัวร่วม แล้วก็แยก factor มาช่วยนะครับเอามาดูเรื่องของการดึงตัวร่วมก่อน พี่เอมีให้ดู 2 ตัวอย่าง ตัวอย่างแรกก็คือ เราจะทำการดึงตัวร่วมที่เป็นตัวเลขนะยกตัวอย่างเช่น เรามี 3x บวก9นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดึงตัวร่วมที่เป็นตัวเลขก็ต้องไปดูว่า เลขทั้ง 2 ตัวนั้น มีอะไรเป็นตัวร่วมบ้าง นะครับ อันนี้ก็เป็นเลข3นะ อันนี้ก็เป็น 9เนี่ยก็มี 3 เป็นส่วนประกอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสามารถดึง 3 ออกมาเป็น ตัวร่วมด้านหน้าได้นะครับ ตัวร่วมด้านหน้าดึง 3 ออกมาก็จะเหลืออยู่ที่ x บวก3นะรู้ได้ยังไงว่าดึงออกมาแล้วดึงถูกต้อง วิธีการตรวจสอบนะครับ ก็สามารถที่จะ คูณเข้าไป คูณกลับเข้าไปเหมือนเดิมได้ นะถ้าคูณแล้วได้เลขตัวเดิม 3x คูณแล้วได้ 9 เหมือนเดิม แสดงว่าเราดึงตัวร่วมถูกต้อง นี่คือแบบแรกนะครับ ก็คือการดึงตัวเลข ในส่วนของแบบที่2นะครับ แบบที่ 2 ก็จะเป็นการดึงตัวแปร เช่นตัวนี้ x กำลัง2บวก 3x นะ ถ้าเราจะดึงมันมี x เหมือนกัน แต่อันนี้มันมี x 2 ตัว อันนี้มี x ตัวเดียว เพราะนั้นเราจะดึงได้แค่ คู่เดียวตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ให้ดึงออกมาเป็น x 1 ตัว นะครับ ข้างในก็จะเหลือแค่ x 1 ตัวกับเลข 3 เป็นลักษณะประมาณนี้ นี่คือการดึงตัวแปร เห็นไหมครับ นะก็จะทำให้ดีกรีมันลดลง อีกตัวหนึ่งที่มีอยู่แล้ว 1 ตัวก็จะหายไปมาอยู่ด้านหน้าแทน อยู่ในรูปของการคูณทั้งคู่ นะครับ ถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดเป็นพหุนามที่ดึงได้ทั้งตัวแปรและตัวเลข ก็สามารถดึงได้ทั้งคู่นะครับ แต่นี้ยกตัวอย่างมาให้แค่ 2 แบบ ก็คือเรื่องของตัวเลขกับตัวแปรแค่นั้นเอง นะครับอ่ะตัวต่อไป แยก factor อันนี้เป็นไฮไลท์เลย เป็น key เลยของเรื่องของการแยกตัวประกอบพหุนาม เพราะว่า นะครับหลายๆข้อสอบก็จะมีเรื่องของพหุนามมาแล้วมันเหมือนจำเป็นจะต้องแยกเพื่อจะได้ไปตัดกับตัวอื่น นะครับอ่ะพี่เอมีให้ 2 ตัวอย่างเช่นเดียวกัน นะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ นะ x กำลัง2ลบ x ลบ 12 ตัวนี้นะครับเป็นแบบแรกหน้า x กำลัง2จะไม่มีตัวเลข แบบนี้จะถือว่าเป็นแบบ basic normal ธรรมดา นะครับนะมีกฎเกณฑ์ ตายตัวชัดเจนนะครับว่าต้องทำยังไง เช่น แบบนี้ครับ เวลาทำนะครับ เขียนวงเล็บไว้รอแบบนี้เลย 2 วงเล็บ เพราะมันจะแยกได้ 2 วงเล็บนะครับ ตามชื่อเลย แยก factor ก็คือแยกวงเล็บนั่นแหละนะครับ แล้วตัวหน้าเรามี x กำลัง2หมายความว่ามี x 2 ตัวเพราะนั้น เราก็ต้องแยกออกมาอย่างละ 1 ตัว สำหรับตัวหลังนะครับ ตัวหลัง ต้องไปดูที่ ตัวเลขด้านหลังสุดนะครับ ว่า 12 นั้น มีอะไรที่คูณก็ได้ 12 บ้าง ถ้าพี่เอไล่ก็จะมี 1 คูณกับ 12 มี 2 คูณกับ 6 มี 3 คูณกับ 4 น่าจะหมดไหมหมดแล้วล่ะนะเพราะว่าตัวต่อไปก็เป็น4คูณ3ก็เหมือนกัน6คูณ2 2คูณ6เหมือนกันนะครับ เพราะนั้น ตัวเลขที่จะใส่ด้านหลังตอนนี้พี่เอมีอยู่ 3 ชุด แต่ถามว่าเราจะใส่ชุดไหนล่ะ ก็ต้องไปดูที่ ชุดไหน มันให้ค่าใกล้เคียงกับ ตัวกลางมากที่สุด นะครับ ถ้าเป็น 1 กับ 12 นะครับ ถ้า 1 12 บวกกันมันจะเป็น 13 ลบกันจะเป็น 11 แสดงว่า 1 กับ 12 ไม่ใช่ละ 2 กับ 6 บวกกันเป็น 8 ลบกันได้ 4 ก็ไม่ตรงกับตัวกลางอีก เพราะตรงกลางเป็นเลข 1 เห็นไหมครับ นะ แต่ 3 กับ 4 บวกกันเป็น 7 ลบกันได้ 1 นี่ไง ทำให้เราต้องเลือกอะไรครับ เลขที่ใส่ด้านหลังเป็นเลข 3 และ 4 ใส่ตรงไหนก็ได้ ใส่ 3 4 4 3 ก็ได้ได้หมด สุดท้ายครับ เรื่องของ เครื่องหมาย นะครับ ให้ไล่ดูที่ตัวหลังก่อนที่จะไปดูตัวกลาง ทำไมต้องดูตัวหลัง เพราะตัวหลังจะเป็นตัวบ่งว่าอ๋อถ้ามันติดลบ แสดงว่ามีตัวหนึ่งเป็นบวก อีกตัวหนึ่งเป็นลบ นะ ตัวหนึ่งเป็นบวกแต่ตัวหนึ่งเป็นลบนะครับ แต่ถ้าตัวหลังเป็นบวก มันจะเป็นบวกทั้งคู่ หรือ ลบทั้งคู่ก็ได้ นะครับนะ แล้วค่อยไปเลือกเอาว่า จะเป็นบวกหรือลบก็ขึ้นอยู่กับตัวกลางนะครับ แต่ตรงนี้ติดลบเนาะเพราะฉะนั้นได้บวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งแน่นอน ไปดูตัวกลางครับ ลบโชว์อยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นแสดงว่าลบจะต้องไปอยู่ที่ ตัวมากครับทำให้ลบอยู่ที่ 4 และบวกอยู่ที่ 3 นี่คือการแยกวงเล็บที่ถูกต้อง อ่ะจะหาว่าพี่เอมั่ว เพราะฉะนั้นเช็คกันซะหน่อยไหม เวลาเช็คนะครับ ให้เช็คใกล้คูณใกล้ ไกลคูณไกล นะใกล้คูณใกล้ก็คือ3คูณ x เอาเครื่องหมายมาด้วยนะ บวก3คูณ x ได้ 3x ไกลคูณไกลลบ4คูณ x เป็นลบ 4x จับทั้ง2ตัวมาบวกกันนะครับ ก็เป็นลบ 1x ตรงไหมครับ ถ้าตรงแสดงว่าเราทำถูกต้องแล้ว นี่คือการแยก factor ที่ถูกต้องต้องเช็คคำตอบด้วยนะครับว่าบางครั้งเราอาจจะมั่นใจว่าเฮ้ยใช่แต่มันอาจจะเพี้ยนไปไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายหรือเป็นตัวเลขก็แล้วแต่นะครับต้องเช็คด้วย อีกตัวหนึ่งที่จะยกตัวอย่างก็คือ ในกรณีที่มี เลขด้านหน้า x กำลังสองอันนี้จะถือว่าเริ่ม advance แล้ว เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันจะคุมไม่ได้เหมือนเมื่อกี้แล้ว โดยเฉพาะตัวหน้า นะตัวหน้าเมื่อกี้เราสบายๆเลยเราแยก x กับ x ก็จบแล้ว ตัวหลังก็ไปหาตัวเลขมาชุดที่พี่เอบอกว่าเฮ้ยชุดไหนใช้ได้ นะครับก็ไปเลือกมาเห็นไหมฮะค่อนข้างตายตัว นะครับเครื่องหมายจริงๆก็ค่อนข้างตายตัวนะถ้านักเรียนถ้าน้องๆทำบ่อยๆ นะครับมันจะล็อกตามนั้นเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ นะต้องใช้เซนส์นิดหนึ่ง เป็นการเหมือนกึ่งประมาณการนิดหนึ่งว่าเฮ้ย เราจะเอาเลขอะไรดีในการใส่ทั้งตัวหน้าและก็ตัวหลังนะครับอย่างตัวนี้ 4x จริงๆมันสามารถแยกเป็น2แบบก็คือเป็น 2x แบบนี้ก็ได้ หรือ แยกเป็น 4x กับ 1x แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าพี่เอประมาณการแล้วดูจากตัวกลางเฮ้ยตัวกลางเป็นเลข9อ่ะ ถ้าเราแยกเป็น2เป็น2มันจะรวมยังไงให้ได้9อ่ะน่าจะยาก แต่ถ้าเราใส่ตัวนี้เป็น 4x กับ x แล้วเราไปใส่ตัวหลังเป็นเลข2กับ1มันจะทำให้ ใกล้คูณใกล้เป็น 1x ไกลคูณไกลเป็น 8x เฮ้ยรวมกันได้9นี่นะ นะครับอันเนี้ยต้องใช้เซนส์ต้องใช้ประสบการณ์ในการทำนิดหนึ่ง นะครับ ส่วนเครื่องหมาย นะครับเห็นไหมครับตรงหลังเป็น บวกแสดงว่าไม่เป็นบวกบวกก็ ลบลบ แต่ตัวกลางโชว์ลบขึ้นมาเพราะฉะนั้นบวกบวกตัดสิทธิ์ไปเหลือแค่ ลบทั้งคู่ นะครับ นะถ้าลองเช็คอีกสักทีหนึ่ง ลบ 1x ใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลเป็นลบ 8x รวมกันเป็นลบ 9x ถูกต้องทุกประการเพราะฉะนั้นอันนี้ แยกได้อย่างถูกต้องนะครับ เอาละเรื่องนี้สำคัญนะครับและคิดว่าน่าจะอยู่ในข้อสอบสอบเข้า ทุกสนามสอบเพราะฉะนั้นนะครับอยากให้น้องๆลองฝึกทำ ด้วยตัวเองสัก8ข้อที่พี่ให้ไว้นะครับนะให้น้องๆลองพอสและลองฝึกทำดูก่อนแต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆไม่เป็นไรนะครับแล้วเดี๋ยวพี่เอจะมาเฉลยให้นะครับก็กดพอสไว้แล้วก็มากดเพย์เพื่อดูเฉลยต่อไป ลองทำได้เลยครับ คิดว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะพี่เอจะขอเฉลยเลยแล้วกันเนาะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรื่องของความชำนาญหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ให้น้องๆไปลองฝึกดูนะครับเอาเฉลยนะครับ นะ ตัวแรกนะครับได้ x บวก7กับ x บวก4ตัวที่2ครับได้ x ลบ9 x ลบ1ข้อที่3 x ลบ5 x บวก3ข้อที่4 x บวก7 x ลบ 2
โอเค ฉันเจอข้อมูลนี้ในเว็บไซต์เกี่ยวกับคอดีซีเอ็ก
นะครับข้อที่5 2x บวก3นะครับและ x บวก5ข้อที่6นะครับ ได้ 3x ลบ1 x ลบ1ข้อที่7นะครับ 4x ลบ1และ x บวก5ข้อสุดท้ายข้อ8 5x บวก2และ x ลบ1ครับเรียบร้อยครับนี่คือ8ข้อนะที่พี่เอพยายามจะบอกพวกเราว่านี่ไปฝึกทำนะครับนะมีทั้งแบบ normal ใช่ไหม จริงๆโจทย์มีอีกเยอะเลยนะครับแต่ว่าน้องๆต้องไปโหลดเองไปดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับแล้วก็เอาโจทย์มาตั้งแล้วลองนั่งทำเองนะครับ นะทีนี้ นะดูกันมาเยอะแล้วว่าเอ้ยเราแยกกันมากมายก่ายกองถามว่าเวลาโจทย์มาเราเอาไปใช้ยังไง นะครับเอามาใช้แบบนี้ครับก็ดูจากตัวอย่างตัวนี้เลยนะครับ นะตัวอย่างตัวนี้นะครับมันจะเป็นเราเรียกคนว่าเศษส่วนพหุนาม เห็นไหมครับคืออยู่ในรูปของเศษส่วนด้วยและเป็นพหุนามด้วย แต่ละตัวเป็นพหุนามหมดเลย นะครับ นะแบบนี้ให้เราใช้ทุกเทคนิคที่เรา นะเรียนมาเมื่อกี้นี้นะครับหรือได้ทบทวนมาแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นดึงตัวร่วม การแยก factor หรือการใช้สูตรก็แล้วแต่เอามาช่วยให้หมดนะครับก็จะมาใช้ในข้อนี้นะ ดูตัวแรกครับ ตัวแรกพี่เอเห็น x มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นดึงตัวร่วมแน่นอนพี่เอก็ดึงเลยทันที ตัวแรกเป็น x แล้วข้างในก็จะเหลือ x ลบ16นี่คือตัวบนตัวแรก ตัวล่างครับ ตัวล่างมี3ตัวแบบนี้และคิดว่าไม่น่าใช่ กำลังสองสมบูรณ์นะครับ ต้องใช้การแยก factor เพราะฉะนั้นพี่เอก็จะเขียน วงเล็บรอไว้แบบนี้ แยกเหมือนเดิมเลยครับแยกเป็น x กับ x ข้างหลังเดาว่าน่าจะเป็น4กับ3ได้12พอดี นะครับตรงกลางโชว์ด้วยบวกข้างหลังเป็นลบแสดงว่ามีบวกตัวหนึ่ง ลบตัวหนึ่ง เรียบร้อยนะครับนะความชำนาญไปฝึกเอานะ ต่อไปการหารนะครับ ก็จะหารด้วย x นะครับดึงตัวร่วม เหลือ x กำลังสองแล้วลบ1เห็นไหมครับ x กำลังสองแล้วลบ1เพราะว่า ตัวนี้มี3ตัวถูกไหม ดึง x ออกมาตัวหนึ่งอันนี้ดึงออกมาตัวหนึ่งนะครับก็จะเหลือแค่ x กำลังสองลบ1ซึ่งพี่เอขอใส่ กำลังสองไปด้วยเป็นการแจ้งเตือนว่าเฮ้ย มันต้องแยกได้อีกนะ อีก step หนึ่งนะเพราะ step นี้ก็คืออะไรครับเป็นเรื่องของสูตรแล้วใช่ไหม หน้ากำลังสองลบ หลังกำลังสองซึ่งแยกได้เป็น หน้าลบหลังลืมไปหรือยังครับ กับหน้าบวกหลังเราทบทวนไปแล้วถูกไหมเดี๋ยวเราจะมาแยกในบรรทัดต่อไป โอเคนะครับส่วนตัวนี้ จริงๆทำได้2แบบก็คือแบบแรกคือกระจายตัวนี้ก่อน แล้วค่อยไปลบ1แต่มันก็จะช้าหน่อย นะครับถ้าอีกแบบหนึ่งก็คือ เราคิดเลยว่าเฮ้ยตัวเนี้ย มันคือตัวหน้า ยกกำลังสอง ตัวเนี้ยมันคือตัวหลังยกกำลังสองเพราะว่าเลข1ถูกไหมครับเลข1เราสามารถ เปลี่ยนเป็น1กำลังสองได้ มันก็ใช้วิธีเดียวกับเมื่อสักครู่นี้ก็คือกลายเป็น หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเพราะฉะนั้น มันจะแยกได้2วงเล็บเช่นเดียวกันก็คือ วงเล็บแรกก็คือ ได้หน้า แล้วลบหลัง ได้หน้า แล้วบวกหลังเห็นไหมครับแตกต่างกันที่ตัวเลข1นิดหนึ่งนะครับนะอันนี้ก็คือใช้สูตรเมื่อสักครู่นี้เลยที่พี่เอท่องไปให้ นะครับอ่ะ ลองดูบรรทัดต่อไปนะครับบรรทัดต่อไป นะข้างหน้าเนี่ยน่าจะเสร็จหมดแล้วนะครับเพราะว่าเราแยก นะแยกไปหมดแล้วครบหมดแล้ว เหลือแค่รอตัดอย่างเดียวนะครับว่ามันเหมือนกับตัวไหนเราก็ไปตัดกับตัวนั้น นะหารกับ ตัวบนนะครับกลายเป็น x ลบ1กับ x บวก1นะส่วนตัวล่างนะครับมันก็จะเหลือ x ลบ3กับ x ลบ1โอเค นะครับ อันไหนตัดกันได้ตัดกันก่อนได้เลยนะครับนี่ไง x ลบ1เห็นไหมครับตัดกันได้ตัดไปก่อนเลย นะครับตัดในตัวเองของมันใช่ไหม แต่ทีนี้ แน่นอนครับตัวกลางเชื่อมด้วยเครื่องหมายหาร เพราะฉะนั้นพี่เอจะก็ต้องเปลี่ยนหารเป็น คูณนะครับกับเศษเป็นส่วนนะพี่เอเปลี่ยนสีเลยทันที เพราะว่าจะได้เห็นชัดเจนว่าโอเค เรามีการเปลี่ยนแปลงแล้ว นะครับ นะตัวนี้ก็จะเป็น x บวก4 x ลบ3เหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณนะพี่ใช้จุดแทนแล้วกันนะ แล้วก็กลับเศษขึ้นไปเป็นส่วนนะฮะกลับส่วนมาเป็นเศษนะครับลงมาสลับที่กัน ข้างบนจะเป็น x ลบ3ข้างล่างก็จะเป็น x คูณกับ x บวก1นะเพราะว่าตัว x ลบ1เนี่ยถูกตัดกันไปแล้วเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ตัวนี้นะครับดึงลงมาข้างล่าง ตัวไหนเหมือนกัน ตัดได้ตัดเลยนะครับนี่ x ลบ3กับ x ลบ3 x กับ x เรียบร้อยใช่ไหมหมดเรียบร้อยเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้คือ ข้างบนเป็น x ลบ16ข้างล่างนะครับมี2วงเล็บก็คือ x ลบ4กับ x บวก1ก็เขียนไปอย่างนี้เลยไม่ต้องกระจายแล้วนะครับอันนี้สามารถตอบได้เลยเพราะว่า ถ้าช้อยมาส่วนใหญ่ก็เขาจะตอบเป็นแบบ พหุนามแบบนี้แต่ว่าเหลือให้น้อยที่สุดเท่าที่เราจะตัดได้นั่นเอง นะครับ นี่ก็คือตัวอย่างของเศษส่วนพหุนามที่ใช้หลักการของการแยกตัวประกอบไม่ว่าจะเป็นสูตรแยก factor นะครับที่เราได้ทบทวนไปแล้วแล้วรวมถึงการดึงตัวร่วมนั่นเอง นะครับก็ขอให้น้องๆไปฝึกทำให้คล่องนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งในไลฟ์สดซึ่งเป็นข้อสอบที่ยากกว่านี้แน่นอนนะครับ